สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนกันด้วยเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับเรา Parn happy Channel ค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็มาอยู่ในเกม PK XD นะคะ อัปเดตสุดฮาอัปเดตสุดน่ารัก มาดูกันดีกว่าว่าในนี้มีอะไรกันบ้าง เป็นอีเวนต์คริสต์มาสอยู่กันเลย ยังมีคนมาตะลุยกันนะคะ ตอนนี้เปลี่ยนทรงผมใหม่แล้ว สวยไหมเอ่ย สวยไหมสวยไหมสวยไหมหน้าตาเปลี่ยนใหม่ด้วย แล้วก็ยังมีหูฟังเหมือนเดิมนะคะ หูฟังแบบแบ๊วๆแล้วก็มีน้องยูนิคอร์นนะคะ แล้วก็ยังมีกระเป๋า สิ่งที่เปลี่ยนไปคือผมนะคะ แล้วก็ ถุงมือแล้วก็เป็น เอ่อชุดชุดนะคะ แล้วก็รองเท้าเนาะ วันนี้มาเต็มชุดนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปแต่งหน้าบ้านก่อนดีกว่า เข้าบ้านไปค่ะตัวนี้นะคะ โอเค สำหรับตอนนี้นะคะ ใครขอแอดมานะคะ หลังจากคลิปที่แล้วนะคะ ก็เข้าไปดูได้เลยเนาะ แล้วเขาก็เข้าไปหยุดคลิปเอาไว้เพราะว่าครั้งที่แล้วนะคะ เราก็ได้บอกแฮชแท็กของเราไปแล้วนะ นี่เลย ครั้งที่แล้วเราได้บอกแฮชแท็กไปแล้วนะ ขอให้ทุกคนนะคะที่เข้าไปแล้วก็ได้ไปแอดกันเนาะ เอาเป็นว่าตอนนี้เรามี friend สักประมาณกี่คนเราไม่รู้แน่ใจ โอเค ตอนนี้นะคะก็เป็น มีเพื่อนที่เล่น Roblox ไม่ เป็นเพื่อนที่เล่นเป็นแบบมีเพื่อนที่เล่น นี่ด้วยเนาะ เป็นมินินะคะ ชื่อ M I N I นะคะ แล้วก็สามศูนย์เก้าห้าห้านะคะ เป็นแฮชแท็กของเขานะสามศูนย์เก้าห้าห้า เอาเป็นว่านะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาพาทัวร์บ้านอีกครั้งนะคะ บ้านเราก็ได้เปลี่ยนหลังจากคลิปที่แล้วนะคะโอเคเราสามารถตกแต่งหน้าบ้านของเราได้ เพื่อกดตรงนี้ เราก็สามารถตกแต่งพื้นภาพของบ้านได้ นี่เป็นอันใหม่เลยนะ โอเค งั้นเราจะมาลองดูกันเลยดีกว่าเนาะ งั้นเอาอันนี้ออกก่อนเดี๋ยวนะ งั้นเอาอันนี้ออกก่อนไม่เอา โอเค เราขอนี้เลยดีกว่า ชืบสวยนะ สวย โอเค ติ๊กไปเลย เอาเป็นว่านะคะ ตอนนี้นะคะ มีหลายอย่างเลย ดูซิว่ามีอะไรบ้าง ตอนนี้นะคะ มีเป็นทุกอย่างเลยนะคะ ก็ตอนนี้เดี๋ยวเราต้องไปไปจัดแต่งต้นไม้นะคะ ให้ดูดีเนาะ เอาเป็นว่าเราขอซื้อเลยแล้วกันต้นไม้นี้ โอเค ซื้อเสร็จแล้วค่ะ เหรียญเหลือน้อยแล้ว โอเค ตอนนี้จากแล้วเราต้องการอันนี้นะคะ ชุบรูปหัวนะคะ รูปได้ไหมอะ รูปทำไมไม่ได้ เอ้ย รูปไม่ได้ ช่วยด้วย อ่ะ ต้องเอาของขวัญก่อนนะมั้ง โอเค กดเลยค่ะ ชูแวบไหนเรามาลูบหัวสัตว์เลี้ยงดูใหม่อีกครั้งหนึ่ง ลูบไม่ได้ ช่วยด้วย ช่วยด้วย ก็ได้แต่ลูบไม่ได้ ทำไงดี อ๋อกอดได้กอดได้ จุบได้จุบได้ เอาเป็นว่าเราเอาลงแล้ว ตอนนี้สัตว์เลี้ยงลอยลอยลอยสัตว์เลี้ยงลอย ทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะ ทำไมเป็นอย่างนั้น เออแล้วงั้นถ้ามันติดบั๊กอย่างนี้นะคะ แล้วก็ให้แนะนำกดโทรศัพท์ด้าน ข้างบนนะคะ ที่เราสอนไปคลิปที่แล้วแล้วก็เอาออกนะคะ เอาออกแล้วจะมีสัตว์เลี้ยงหลายตัวเนาะ จนว่ามีสัตว์เลี้ยงสี่ตัวนะคะ ดูกันดีกว่าว่าเราเนี่ยจะทำอะไรกับเขาได้บ้างนะคะ คลิปตัวนี้เรามีแบบไม่มีสัตว์เลี้ยงแล้วนะคะ จะเลี้ยงแล้วติดปลาก็ก็เลย อันนี้ ไปไหนแล้วสัตว์เลี้ยงหาย ช่วยด้วยสัตว์เลี้ยงหาย โอเคสัตว์เลี้ยงอยู่นี่นะคะ มีคนชอบบ้านเราสิบเลยนะคะ แล้วเอาต้นไม้มาแล้ว สวยไหมเอ่ยสวยไหมสวยไหมสวยไหม ต้นไม้โฉมใหม่ ใครเล่น พี เค เอ็กซ์ ดี เข้ามาได้เลยนะคะ สำหรับใครเล่น พี เค เอ็กซ์ ดี นะคะพรุ่งนี้นะคะเรานัดกัน เรานัดกันเวลาสักประมาณ เวลาสักประมาณหกโมงเย็นนะคะ สิบแปดนาฬิกาจุด ศูนย์ศูนย์นาทีนะคะ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ หกโมงครึ่งนะคะ หกโมงเย็นนะคะ ตอนเย็นหกโมงครึ่งนะคะ นัดกันตอนนี้เพื่อมารับแอดกันนะคะ ไม่แน่นะเราจะอยู่บ้านหลังไหนกันก็ขอให้ค้นหากันนะ เอาเป็นว่านะคะสำหรับใครเล่น พี เค เอ็กซ์ ดี นัดกันพรุ่งนี้นะ ตอนหกโมงครึ่งตอนเย็นนะคะ มานัดกันแล้วก็มารับแอดกันนะคะ แล้วก็จะได้เจอกันเนาะสำหรับใครเล่น พี เค เอ็กซ์ ดี เนาะโอเคเดี๋ยวเราจะเปิดหน้าให้ดูนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราสามารถวาดได้นะคะสำหรับใครนะคะที่ได้มาแล้วก็ นี่เลย สามารถวาดได้ ชุบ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 อ่ะงั้นเราขอเปลี่ยนสีแล้วกัน อ่ะเอาเราสามารถวาดได้เอ้ยนี่มันใช่เรื่องหรือเปล่าเนี่ยโอเคมาละ ว่าไงทุกคนเห็นไหมเห็นไหม เออนี่แหละ งั้นต้องขออันนี้ด้วยกัน เรียบร้อยค่ะเราก็เลี้ยงสัตว์เลี้ยงมาไม่รู้กี่ตัวแล้วนะสัตว์เลี้ยงตัวแรกของเราคือตัวหมานี่นะคะแล้วก็สัตว์เลี้ยงตัวที่สองของเราคือยูนิคอร์น สัตว์เลี้ยงตัวที่สามของเราคือหมาอีกพันหนึ่งนะคะสัตว์เลี้ยงตัวที่สาม สัตว์เลี้ยงตัวที่สี่นะคะก็ได้มาเป็นตัวนี้นะคะจะไปสอนหาสัตว์เลี้ยงตัวนี้นะ โอเคงั้นเราเอายูนิคอร์นออกมาก่อน โอเคงั้นเราจะไปหาสอนหาสัตว์เลี้ยงในช่วงอีเวนต์คริสต์มาสนะคะ พรุ่งนี้นัดกันสาหกโมงครึ่งนะคะหกโมงครึ่งสิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะมาสอนหาสัตว์เลี้ยงของใหม่ในอีเวนต์คริสต์มาสนะคะ สำหรับใครยังไม่รู้เนาะ โอเควันนั้นคือเราขึ้นไปแล้วมันก็เหมือนแบบ ไปโผล่ที่ไหนไม่รู้นะ เดี๋ยวเราขอเปิดหน้าให้ดูก่อน กล้องนะโอเคมาแล้วเห็นยังเห็นแล้วใช่ไหมที่เราถ่ายบนห้องนอนนะเพราะว่าเสียงเงียบโอเคเอาเป็นว่ากล้องเราอยู่ตรงนี้เนาะใช้แอปบันทึกหน้าจอก็เลยอันนี้ห้ามบังกล้องเลยค่ะ โอเคตอนนี้นะคะก็กระโดดลงไปเนาะ พอดีเมื่อกี้อ่ะเราอัดคลิปตอนเรียนเสร็จนะคะก็สำหรับใครที่ยังเรียนไม่เสร็จนะคะ ขอให้เรียนได้เสร็จก่อนมาดูคลิปเรานะ <laughs> ตอนนี้นะ อาจจะบังคับยากหน่อยเพราะว่าตอนนี้เราต้องเปิดกล้องไปด้วยโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเลย เริ่มที่เรากระโดดตรงนี้ครั้งที่แล้วอ่ะคือเราที่จริงอ่ะมัน อันที่จริงนะ คือเราอ่ะ อืมว่าไงนะ คือเราอ่ะเหมือนแบบกระโดดแล้วมันก็ เราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะมีของหรือบ้านอะไรอยู่ข้างบน สำหรับใครเล่นมาแล้วนะ อันนี้สำหรับคนเล่นมาแล้วนะคะอาจจะรู้แล้วสำหรับคนที่ยังไม่เล่นมาดูคลิปนี้ได้แล้วก็สำหรับคนที่เล่นมาแล้วก็ยังดูคลิปนี้ได้นะนี่ไงนี่ไงทุกคนนี่นี่นี่ นี่นะคะมันจะมีอันนึงที่หัวร้อนที่สุด นี่ไงแล้วก็หล่นอ่ะโอ้ยหล่น โอเคตอนนี้เราให้เห็นชัดแล้วนะ ตอนนี้เราถ่ายบนห้องนอนก็เลยอันนี้หน่อย มันก็จะมีเสียงครอบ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 นะคะเพราะว่า เราขยับกล้องนะคะ ตอนนี้เราเปิดเสียงดังสุดแล้วนะ ชุบ มีเพื่อนมาด้วยเพื่อนเพื่อนเพื่อน เพื่อนคนนี้ผิวดำมากเลยโอเค กระโดดขึ้นไปเรื่อยๆชวบ โอเค เราอยากได้กล่องข้างบนนั้นน่ะแต่มันหยิบได้ยากนะคะไว้ใจแล้วติดบั๊กช่วยด้วยเมื่อกี้สัตว์เลี้ยงติดบั๊กเราติดเอง โอเคเราไม่น่าเหมือนแบบ อันนี้เลย มีคนแต่งตัวเป็นผู้หญิงด้วยอ่ะน่าเกลียดอ่ะคนนี้คือใครอ่ะ ห้าเจ็ดเก้า ไม่ ปิดเสียงได้ด้วยนะ ดูสิปิดเสียงเขาได้ด้วยว้าวสุดยอด นะเป็นว่าเดี๋ยวเราขอออกดีกว่าตรงนี้โอเค ขอขยับกล้องก่อนนะคะ อืม เดี๋ยวเรากระโดดอีกทีนะคะ เพราะว่า ครั้งนี้เนี่ยเมื่อกี้มันไม่รอดอ่ะ เพราะว่า โอ้ยมันไม่รอดอ่ะ โอ้ยอันนี้เราเปิดกล้องแล้วมันไม่ชิน ขออภัยด้วยนะถ้านิ้วบัง เพราะว่า เพราะว่ามันแบบ มันก็ต้องใช้มันแบบ speed jump สิโอ้โหแบบนี้เลย วู้เกือบตกอ่ะ โอเคยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่ อันนี้มันขยายกล้องได้ไหมอ่ะ ขยายไม่ได้ โอ้โห ช่วยด้วย ขอกล้องไว้ตรงกลางเลยกัน เค วู้ บุ้ม อันนี้ไม่ได้ใช้ไมค์แต่ว่าเปิดเสียงดังนะคะ สำหรับสิ่งที่ทุกคนต้องการมานะสิ่งที่ทุกคนสงสัยมากนะคะ คือ ทำไมใน เวลาเราอัดคลิปในคอมมันไม่มีเสียงเอ่ย เพราะเราไม่ได้ไปลงทุนซื้อไมค์นะคะ ก็เลยไม่มีเสียง อันนี้เรานอนอัดคลิป อ่าเดี๋ยวเราจะมาสอนหาโดยตรงกันเลยสัตว์เลี้ยงอันนี้สัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงเดี๋ยวเราออกมาให้ก่อน สัตว์เลี้ยงอันนี้นะคะชุบ สัตว์เลี้ยงเราเพิ่งจะเลี้ยงไปได้หนึ่งอันนี้เลย ซื้อสักประมาณห้าร้อยต้นคริสต์มาสนะคะ ก็นั่นแหละ สำหรับใครทำได้นะคะ โอเค สำหรับใครมีเอ่อสำหรับใครมีพวกบ้านอะไรนะ โอเคนี่ปรับเสียงสุดแล้วนะแต่ว่าไม่ได้ใช้ไมค์ แต่สำหรับใครขึ้นอยู่ตรงนี้นะคะก็ไม่ได้เนาะเพราะมีกระจกบังอยู่ โอเค ทุกอย่างเรียบร้อยหมดนะคะ สำหรับคราวที่แล้วนะคะเราก็ได้มาพวกจะลุยอะไรพวกนี้ด้วยแหละแล้วก็ แบบมาทำอะไร นู่นนี่นะคะ โอเคตอนนั้นเราลืมไปเลยว่าเราอยากให้ดูอันนี้นี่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  มันเป็นเหมือนแบบ อะไรนะขอปรับก่อนสัตว์เลี้ยงโอเคสัตว์เลี้ยงเนาะ โอเคตอนนี้ไม้วันนี้คอรอมาแล้ว มีคนบอก มีคนถามแต่ว่า มีคนใน พี เค เอ็กซ์ ดีถามว่า ยูนิคอร์นเอามาจากที่ไหนสวยใช่สวย สวยมากปุ่ม อ่ะเมื่อกี้ยูนิคอร์นนะคะเห็นสายรุ้งไหม จะมีสเก็ตด้วยเนาะ สำหรับใครที่ยังเป็นมือใหม่เล่น พี เค เอ็กซ์ ดี นะ ก็ไม่ต้องเสียใจ ไปนะคะเพราะว่า เราเนี่ย คือเราเล่นมานานแล้วแหละก่อน Roblox อีก หลังจากที่ Roblox นะคะได้ล้มไปได้ล้มไปนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเราก็ได้เล่นในคอมนะคะ แล้วเราก็ จะไปลงทุนซื้อใหม่แล้วก็ได้มาทำเป็น เอ เอส เอ็ม อาร์ เสียง เสียงคีย์บอร์ดให้ทุกคนได้ฟังกันก็เลยไม่ได้ ตอนนี้นะคะสัตว์เลี้ยงเราหิวอาหารสำหรับใครยังไม่อยากให้อาหารนะคะ กดเข้าไปที่โทรศัพท์ด้านบน ขวามือเออซ้ายมือนะคะ แล้วก็เอาสัตว์เลี้ยงออกแล้วก็ทิ้งใหม่ อืมไม่ได้ แสดงว่าต้องทำอย่างนี้นะคะปึ๊บตึ๊บ ตึ๊บอ๋อก็ยังเหมือนเดิมอ่ะแง่แง่แง่ ใจร้าย โอเคมากันเลยมากันต่อว้าย โอเคมาให้สัตว์เลี้ยงกินอาหารก่อนดีกว่า โอเคตอนนี้สัตว์เลี้ยงกินอาหารแล้วนะ นี่เราเต้นได้นะคะ เราสัตว์เลี้ยงกินอาหารเสร็จก่อนดีกว่า ชุบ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 กำลังเคี้ยวอร่อยเลยดูสิ ดูภาพดูอีโมจิ ครบแล้วมากันเลยดีกว่า ยูนิคอร์นเลี้ยงจนโต เดี๋ยวเราไปอันนี้ก่อนดีกว่า อุ้ย จะไปร้านเกมนะคะ ไปร้านเกม ไปร้านเกม ร้านเกมอัปเดตใหม่เยอะมากเลย นี่นะ จะมีพวกเกมตรงนี้ด้วยเนี่ยเห็นไหมมันอัปเดตใหม่ แล้วก็แบบอัปเดตใหม่เยอะเลย เดี๋ยวเรางั้นเดี๋ยวเราจะมาเล่นให้ดูแล้วกันว่ามันเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราลองมาเล่นแบบอันสีชมพูหน่อย สีชมพูชมพูน่ารักนะคะ งั้นเราขอปิดกล้องแล้วกันนะ โอเคตอนนี้เราปิดกล้องไปแล้ว ตอนนี้นะคะเราให้ทุกคนเปลี่ยนสีตัวของนก ได้นะคะ จะเป็นสีเขียวสีแดงสีชมพูสีอะไรก็ตามเราก็ทำได้ค่ะ โอเค เทียบเพเลยให้ทำงี้ ให้ทำงี้ตึ๊บ ให้นกเหมือนแบบเหาะได้นะคะ ห้ามให้นกเนี่ย หล่นลงมาเด็ดขาดเลยนะ หล่นลงมาเด็ดขาดไม่งั้นตายโอ้ งั้นเริ่มใหม่แล้วกันขอเริ่มใหม่ โอเคหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด มันจะยากขึ้น มันจะยากขึ้นแล้วนกก็ตายนะ โอเค เราต้องเหาะมันไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับใครที่เล่นไม่ค่อยเป็นนะขออย่าให้เอามาเล่นเลย ว้ายเนี่ยแหละตายเลยเฮ้อเฮ้อ เล่นยากจริงๆเลยนะเนี่ย เราได้การ์ดมาเจ็ดสิบห้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าของตรงนี้จะขายได้ไหม คนหน้ากันเลย มีจานแพงๆอ่ะไม่พออันนี้เราได้มาแล้วนะเนี่ยอันนี้ เราจะไปพาทัวร์ไดบ้านะมากีนะคะ อือฮึ ในบอร์ดเกมก็มีอัปเดตใหม่สำหรับคนที่ยังไม่ได้เข้าไปดูนะคะ โอเค มีของขวัญให้อยู่ตลอดนะ ชึบกลับบ้านได้เร็วที่สุด ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นัดกันนะคะ สำหรับคนเล่น พี เค เอ็กซ์ ดี นะ นัดกันสักประมาณหกโมงเย็น สิบแปดนาฬิกา สามสิบนาทีนะคะสำหรับใครไม่มาว่างเล่นหรือว่าขออนุญาตพ่อแม่เราไม่ให้นะคะ ก็ไม่เป็นไรเนาะไม่สามารถเล่นได้เราก็ไม่เป็นไร เอาไว้มีสิทธิพิเศษ เล่นได้ก็ดีแล้วค่ะ ตอนนี้เราแต่งตัวใหม่ มันจะมีอัปเดตใหม่ตั้งนานตั้งแต่ Happy Birthday พี เค ซี คลิกที่ตัวเรา นี่คลิกที่ตัวเรา แต่งตัวได้ นี่เป็นสิ่งที่เราทำ ทำตุ๊บเต้สวยไหม นี่ค่ะ ว้าว สวยหมดเลยอะดูสิ น่ารัก นี่เป็นชุด ธรรมดาที่เราใส่ ชุดนี้เป็นคริสต์มาสที่เมื่อกี้เราใส่ นี่เป็นชุด ที่เราทำ เป็นชุดคู่หมวกคาร์บอย เอ๊ะ ชุดคู่หมวกคาร์บอยเราลืมถอด โอ้ยตายแล้ว งั้นเราจะมาสอน save นะคะ มันมี save ตรงนี้ งั้น ขอเป็นผมนี่ละกัน แล้วก็ เอาเป็นรองเท้า เออรองเท้าอยู่ตรงไหนอ่ะ อ๋อนี่ไง รองเท้านี่ รองเท้าอยู่นี่ แล้วเราก็สามารถ save ได้นะคะ save เก็บได้ ชึบ อย่างนี้ เวลาเราจะแต่งตัว ก็สามารถทำได้นะคะ เคียวเป็นกระโปรงนี้ อึ๊บ แล้วก็ สามารถแต่งเป็น หูฟังได้นะคะ ฟังโอเค เอาหมวกคาร์บอยออกได้ โอเค แล้วก็เป็นเหมือนแบบ ชุดนี้นะคะ อันนี้เราทำไปแล้วอ่ะ คือเราอันนี้อ่ะ มีรองเท้านะคะ รองเท้าเราขอเป็นรองเท้าแบบนี้ละกัน รองเท้าแบบแบบเนี้ย โอเค แล้วก็ทำเป็นเหมือนแบบ รองเท้า แบบนี้นะคะ ได้แล้ว แล้วก็ไปเป็นเสื้อ เป็นอะไรทุกอย่างนะคะ สำหรับการแต่งตัวที่ดีนะคะ นี่เลย มันไม่ค่อยดีเวลาเราใช้แบบนี้ โอเค เรียบร้อย สวยแล้ว อ่านี่เราขอเป็นงี้แล้วกัน แล้วก็ เออ เออ แล้วก็ขอเป็น แบบ ได้แล้วโอเคนี้ได้แล้วแล้วก็เป็นเสื้อนะคะเป็นเสื้อ เราแค่จะอยากเปลี่ยนรองเท้าเนาะ เป็นเสื้อนะคะ ก็เซฟเก็บได้เลย แค่เราสามารถแต่งตัวอะไรได้หมดทุกอย่าง ตอนนี้นะคะก็ได้แล้วเนาะ ชูแวบสวยแล้วเห็นไหม สวยแล้ว เปลี่ยนผมเปลี่ยนหน้าตาใหม่เอาของขวัญก่อนนี่หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ ชื่อได้มาแล้วก็จะสามารถสะสม ได้นะคะ เชียร์เป็นว่าเดี๋ยวเรา สัตว์เลี้ยงอยากให้ลูบหัวงั้นเหรอ เนี่ยเมื่อกี้รูปไม่ได้ทำไมตอนนี้รูปได้ล่ะ โอเคเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอขอบคุณที่รับชมรับฟังกันจนจบนะคะก็ คลิปนี้ไปแล้วค่ะก็สำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย